ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Morning Fit with Zara ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะวันศุกร์แล้ว เราต้องลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันนะคะ วันสุดท้ายของอาทิตย์ค่ะ แล้วค่อยไปปาร์ตี้นะ วันนี้เราจะใช้ Fitball ค่ะ เราจะลดหน้าท้องไปด้วยกันค่ะ นั่งนะคะ แนวตรงแบบนี้นะคะ ดันส้นเท้าออกค่ะ จากนั้นค่ะถือลูกบอลไว้และนอนราบลงมา บอลเหนือศีรษะค่อยๆเกร็งหน้าท้องดึงลำตัวขึ้น straight leg sit up fit ball ค่ะ เกร็งหน้าท้องสไลด์ลำตัวลง บอลค่อยๆไต่ระดับลงและขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ทำ10 ครั้งค่ะ 5 นาทีเท่านั้นลุกขึ้นมาออกกำลังกายไปด้วยกัน 4 5 ขาตึงและตรง ดึง 6 เยี่ยมค่ะ 7 8 9 และ 10 ค่ะ จากนั้นค่ะ เท้าวางบนบอลนะคะ ดึงลำตัวนะคะ เอาบอลให้ชิดนะคะ กับสะโพกเลย มือเหนือศีรษะดึงลำตัวขึ้นแล้วแตะไปที่หัวเข่านับ 1 เกร็งหน้าท้อง ดึงลำตัวขึ้นนับ 2 3 ให้รู้สึกเกร็งที่หน้าท้อง 4 เยี่ยมค่ะ 5 6 เกร็งหน้าท้องไว้ 7 หน้าท้องบนจะแข็งแรง 8 9 ใช้ขาล็อกบอลดีๆ ขออีกหนึ่งค่ะ เยี่ยมมากค่ะ มือวางใต้สะโพก ใช้ขาหนีบบอลไว้ หนีบให้ดี คราวนี้ปล่อยลง ดึงไหล่ลอย เกร็งหน้าท้อง ทำประมาณ 10 ครั้ง ใครไหล่ลอยไม่ไหวนอนราบลงมา ใช้ฟิตบอลในการเพิ่มน้ำหนักออกแรงต้านในการลดหน้าท้องส่วนล่างสำหรับท่านี้ค่ะ ทำประมาณ 10 ครั้งเท่านั้นค่ะ ใคร advance ดึงไหล่ลอยขึ้นมาเลย นับ 4 3 2และ1ค่ะ มือจับลูกบอลค่ะ สำหรับท่านี้ สุดท้ายค่ะ ดึงขึ้นมายกเข่า แตะไปที่ลูกบอล advance นิดนึงใครไม่ไหววางเท้าลงกับพื้นแบบนี้ค่ะ ดึงลูกบอลขึ้นมาชิดเข่า แตะไปที่เข่าลูกบอลวาดไปเหนือศีรษะ ใครไหวขาลอย แตะค่ะ ท่านี้จะช่วยทั้งหน้าท้องบนและหน้าท้องล่างซ้ายขวานับหนึ่ง ต่อเนื่องเลยขออีก5ครั้งค่ะ5 4 3ยอดเยี่ยมมากๆต่อเนื่องค่ะ2และ1ค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายเสร็จเราจะต้องยืดหน้าท้องไปด้วยกันค่ะนอนคว่ำลงมาเลยค่ะยืดในส่วนของหน้าท้อง ฮึบ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะยามเช้าออกกำลังกายไปด้วยกันสุขภาพดีแข็งแรงออกกำลังกายเสร็จอย่าลืมยืดเหยียดด้วยกันนะคะ สุดยอดไปเลยสำหรับวันนี้นะคะก็ออกกำลังกายด้วยฟิตบอลแล้วก็ยืดเหยียด ขอให้เป็นวันที่สุดยอดสำหรับทุกคนค่ะในการเริ่มต้นวันใหม่แล้วมาหุ่นดีสุขภาพดีกับครูซาร่าในสัปดาห์ถัดไปเลยค่ะ